คุณที่เกิดพศ สองห้าห้าศูนย์ อายุ สิบเจ็ด ย่าง สิบแปด และ สองสี่เก้าศูนย์ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ย่าง เจ็ดสิบแปด หมูเดินผ่านภูเขาจ้ะ ประตูงานถามว่าเปิดไหมจริงๆมันก็เปิดนะ ถ้ารู้จักจัดการบริหารงานให้ดีไม่คิดมากไม่คิดเล็กคิดน้อยเนี่ยงานดี งานพยาบาลงานช่วยเหลือคนอื่น งานที่ขายของเสริมเสน่ห์งานที่ขายของที่เขาตัดสินใจซื้อเพราะอารมณ์ขยันสักหน่อยเนี่ยดี แต่ถ้าเกิดเป็นงานอะไรที่คิดจะทำจะเริ่มทำอ่ะมันเป็น feel ทำตามอารมณ์แล้วก็ขัดใจนิดนึงนะคะ ยอดขายอาจจะ drop ๆประตูเงินปิดระวังทะเลาะอะไรกับใครเรื่องเงิน ระวังจะโดนใครแฉ ระวังจะมีคนนินทา <laughs> ไพ่มันขึ้นมาแบบนั้นอะเนาะเออนะคะ แต่บางทีถ้าเราไม่สนใจก็ไม่ต้องไปแคร์มันหรอก แต่ว่าสัปดาห์นี้จะบอกเลยนะว่า ถ้าทำเรื่องไม่ดี หรือทำอะไรดี แต่บางทีคนหมั่นไส้เขาจะพูดถึงเราในในด้านเสียหายไปก่อน จะขุดแต่เรื่องแย่ๆมาพูดนะคะ จะเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด และมีดวงที่เราอาจจะไปทะเลาะอะไรกับเขาด้วย เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆ สัปดาห์นี้ถ้าเธอว่าฉันฉันว่าเธอ แฉกันไปแฉกันมาทะเลาะกันนะ โดยเฉพาะช่วงวันที่หก เจ็ด แปด เนาะ ตำแหน่งเงินเนี่ยบางทีการเงินมันตึงๆมือนิดนึงนะ อ่า บางคนอาจจะถึงขั้นมีคดีความเรื่องเงินก็ได้ หรือทะเลาะอะไรเรื่องกับใครเรื่องเงินเงินเงินทองทองเนี่ยใจเย็นๆนิดนึง ประตูรักถามว่าเปิดไหม ประตูไพ่บุคคลมาไพ่แบบเนี้ยนะ ถ้าข่มอารมณ์ ถ้ารู้จักพูด ถ้าใจเย็น คุณจะมีคนช่วย ในนี้มันขึ้นเลยว่าเรื่องเงินมีปัญหาจริงก็มีคนพร้อมเปย์ เรื่องงานถ้าใจเย็นๆจริงๆ รู้จักพูดจริงๆ นะคะ ก็มีคนพร้อมช่วย ความรักก็ด้วยเหมือนกัน คนมีคู่สัปดาห์นี้จะน้อยอกน้อยใจกันทะเลาะกันบนรถ นะคะ น้อยอกน้อยใจกันทะเลาะหนีออกจากบ้าน จะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ ทุกเรื่องมีสติให้มาก ใจเย็นๆเนาะ งานยังดีอยู่ มีโอกาสก้าวหน้าเรื่องงาน ถ้าติดขัดมีปัญหาเนี่ยจะมีคนช่วยนะ แต่ที่พี่หวานบอกนี่แหละ อยู่ที่ตัวคุณด้วย อยู่ที่ต้องยอมต้องปรับต้องอ่อนด้วย ต้องฟังเขาด้วยถึงจะดีนะคะ เนาะ โสด ในนี้มันบอกเลยว่าคุณมีเสน่ห์ จะมีคนมาชวนมาลุกเล้ามาถึงที่ เช้าถึงเย็นถึงมากดดันคุณ เอายังไงดีล่ะ นะคะ จะไปกับเขาดีไหม จะเที่ยวดีไหม ไม่รู้จะไปกับใคร แต่ในดวงมันบอกเลยว่า มันจะเป็นฟิลต้องเดินทางปุบปับ ปุบปับไปทำงาน ปุบปับไปเที่ยว ปุบปับไป ปุบปับหอบผ้าหอบผ่อนไป แต่ไม่ใช่หอบผ้าหอบผ่อนไปเพราะทะเลาะอะไรกับใครนะ นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นเนาะ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะจ๊ะ อ่ะ รวมๆถือว่าโอเค ลุยจ้ะ สัปดาห์นี้มีดวงอยู่ดีเขาก็เรียกไปเซ็นสัญญางาน อยู่ดีเขาก็เรียกไปทำนู่นทำนี่ แต่อยู่ที่เราเนี่ยแหละ ว่าจะเอาไหม จะทำไหม จะโอเคไหม อยู่ที่ใจทั้งมวลเลยนะคะ อ่ะ มาต่อ feel นี้เป็น feel ตามอารมณ์เลยนะ <laughs> นะคะ บางทีได้งานก็ไม่ไป บางทีก็สั่งย้ายก็ไม่ย้าย เออ บอกไม่ไป ไม่ไป อยู่ดีๆ ตามอารมณ์ฉันก็ไปซะอย่างนั้น ห้ามนอกใจแฟนนะ เออ นะคะ มาต่อ คุณที่เกิดพศสองห้าสามแปดอายุยี่สิบเก้าย่างสามสิบหมูเดินถนนจ้ะ มาแล้ว นะคะ ประตูงานปิดระวังทะเลาะขัดแย้งหงุดหงิดบางทีก็ทะเลาะกับตัวเองนะคะนะสามสี่ห้าไม่ค่อยดีวุ่นวาย ประตูเงินถามว่าเปิดไหมมันก็เปิดนะมันเปิดอาซาเนี่ยแต่เปิดแล้วมันไม่ปิดเดี๋ยวมันออกอย่างเดียวภาระเยอะค่าใช้จ่ายเพียบสัปดาห์นี้วุ่นวายเรื่องงานนิดนึงนะ เออวุ่นวายดีกว่าไม่วุ่นวายมีงานทำดีกว่าไม่มีงานทำขอให้เราใจเย็น ประตูรักปิด เออสัปดาห์นี้นะไพ่ไม้เท้ามาเพียบสัปดาห์นี้จะบอกว่าพลัง มันเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องงานนะเพราะฉะนั้นรักมันก็จะไม่หวานบางคนหึงหวงบางคนทะเลาะบางคนวุ่นวายงานเยอะมากเลยทั้งงานราษฎร์งานหลวงค่าใช้จ่ายก็เพียบยังจ่ายได้อยู่นะเก้า สิบสี่หมุนเงินได้อยู่จ้ะ งานก็ทำได้หลายหน้าแต่วุ่นวายนิดนึง เนาะเออเก้า สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สอง สัปดาห์นี้ จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือแต่ถ้าพูดถึงเรื่องยอดขายบางทีมันจะ drop ลงไปหน่อย ถ้าพูดถึงเรื่องความรักมันจะเหมือนมาคู่มาคู่แต่ถ้าถามว่าเงินพิเศษเงินจากคนช่วยหรือเงินทางลับยังได้อยู่เรื่อยๆนะจ๊ะเนาะระวังเรื่องรักผิดระเบียบรักแทรกรักซ้อนหรือน้อยอกน้อยใจกันอ่ะคล้ายๆคนปีเมื่อกี้เลยนะคะอ่ามาต่อเนาะสัปดาห์นี้ระวังเส้นยึดเส้นตึง เส้นเอ็นมานะคะ นะคุณที่เกิดพศสองห้าสองหกอายุสี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสองหมูอยู่ในป่าจ้ะ ประตูงานเปิดอ่าค่อยกระดีกระดาหน่อยเนาะ นะคะต้นสัปดาห์ดีสาม สี่ ห้าเนี่ย happy มีความสุขสุขใจกับงานที่ทำได้ไปงานเลี้ยงได้รับการต้อนรับเปิดตัวสินค้าใหม่เปิดร้านใหม่มีความสุข ประตูเงินก็เปิดบางคนก็ถอยบ้านใหม่ถอยรถใหม่ ถอยเงินชิ้นใหญ่บางคนได้เงินต่างแดนได้เงินแดนไกลบางคนได้จากการค้าขายขยันจากต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์ผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะทำให้หงุดหงิดเป็นตำแหน่งครอบครัวคนที่เรารักด้วยบางทีแฟนป่วยคนที่บ้านป่วยหรือพูดกันไม่ค่อยเพราะนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นนิดนึงเนาะนะคะนะสัปดาห์นี้คนโสดอยากให้โสดไปก่อนโสดก็ดูหล่อรวยและสวยมากไม่ต้องรีบในเรื่องของความสัมพันธ์คนมีคู่ถนอมน้ำใจกันให้มาก นะคะสัปดาห์นี้ดีใครจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานมีโอกาสได้แต่ถ้าได้ไม่ดีก็ไม่ต้องไปนะคะขยันตั้งใจทำงานขยันเรื่องเงินเรื่องทองนะจ๊ะ มันจะมีเงินเข้ามาเยอะนะเนี่ยบางคนจะมีคน support จะมีคนเปย์เป็นจังหวะเงินก้อนเข้ามานะคะมีจุดรั่วไหลเรื่องเงินก็บริหารจัดการให้ดีแล้วกันบางคนไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ว่าใช้เก่ง เงินมาสะพัดก็จ่ายสะพัดซื้อเก่งมากเลยสัปดาห์นี้เนาะเออนะคะของแบบทำเพื่อตัวเองเพื่อลูกก็ได้เพื่อสังคมก็ได้ทำให้ดูดีในสังคมอ่ะเนาะแต่ก็เอาแค่พอดีพอดีนะจ๊ะเนาะมีดวงป่วยไม่สบายนะบางคนต้องไปหาหมอไปหาหมอตามนัดก็ได้แต่บางคนต้องพาคนในครอบครัวไป นะคะนะหงุดหงิดหัวใจนิดนึงช่วงวันที่เก้ากับสิบ หมูอยู่ในสวนจ้ะเกิดพศสองห้าหนึ่งสี่อายุห้าสิบสามย่างห้าสิบสี่ นะคะ เป็นไงประตูงานเปิดจ้ะเก่งขยันมีความสามารถ งานต่างประเทศงานต่างแดน ผู้หญิงที่มีผู้ชาย support หรือผู้ชายที่มีพละกำลังและโดดเด่นดีในเรื่องของการทำงานก็ดีด้วยเหมือนกัน ประตูเงินก็เปิด จะเดินทางจะมีคนมาหา จะหมดเงินไปกับการเดินทางเรื่องรถ หรือการทุ่มทุนทำอะไรสักอย่างด้วย แต่ว่าถ้าให้ดีสัปดาห์นี้ไม่เหมาะกับการลงทุนนะ ประตูรักปิดสัปดาห์นี้ระวังทะเลาะกับแฟน คนที่บ้านอาจจะป่วยแฟนจะป่วย ลูกอาจจะป่วยก็ได้ ทะเลาะกับคนที่เรารักก็ได้ สัปดาห์นี้มีดวงเสียเงินซ่อมรถ ซ่อมสุขภาพ ซ่อมอะไรที่จำเป็นต้องซ่อมจ่ายไปเถอะนะคะ จะเหนื่อยนิดนึง ค่าใช้จ่ายเยอะนิดนึง โดยเฉพาะช่วงวันที่เก้ากับวันที่สิบ สัปดาห์นี้ถนอมน้ำใจคนที่เรารักให้ดีนะนะคะ นะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะ ใจเราดี ไพ่เราแข็งแรง มันก็อยู่ที่คนอื่น ด้วยส่วนหนึ่งที่อาจจะนำปัญหามาให้เรา ถ้าเราไม่ยุ่งกับเขาหรือใจเย็นๆ มันก็เบาหน่อยนะจ๊ะ สู้ๆ เนาะ อ่ะมาต่อ สุขภาพดูแลตัวเองสักนิดนึง จะป่วยไหมเนี่ยนะคะ มาต่อที่หมูวัดค่ะนะคะ หมูวัดคุณที่เกิดพศสองห้าศูนย์สอง อายุหกสิบห้าย่างหกสิบหก และสองห้าหกสอง อายุห้าขวบย่างหกขวบ เป็นยังไง ประตูงานเปิดงานดีนี่ มีความสุขกับการได้ออกงาน มีความสุขกับการได้ทำงานสำหรับผู้ใหญ่ เด็กๆก็มีความสุขกับการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มีความสุขกับการได้แต่งตัว นะคะ เออ อย่าเห็นแก่คนนอกบ้านมากกว่าคนในบ้านเนาะ นะคะ ประตูรักก็เปิดเป็นจังหวะดีจะได้เงินพิเศษ เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ เงินพิเศษจากพ่อแม่ เงินพิเศษจากงานที่ทำ หรือมีอะไรเข้ามาบางทีก็เป็น เป็นจากยอดขายค่าคอมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ประตูรัก ประตูครอบครัวห่างเหิน ห่างไกล เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง บางทีก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายหรอกนะคะ โสดก็มีความสุขดี ไม่ต้องไปอะไรกับใคร ถ้ามีปัญหากับครอบครัวกับแฟนกับลูกกับเต้า ปล่อยไปสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเนาะ ฟิลสัปดาห์นี้บางคนก็อาจจะไปถือศีลวิปัสสนากรรมฐาน แต่เด็กๆบางคนก็เป็นจังหวะของการปลีกวิเวก มีมุมส่วนตัวของตัวเอง ทำอะไรคนเดียวเงียบๆไม่บอกพ่อกับแม่ นั่งทิ้งให้อยู่อะไรนานๆ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะ บางทีอ่ะ ขอให้พ่อกับแม่อยู่ใกล้ๆ หรือให้รู้ว่าอยู่ตรงไหน นะ ใส่ใจเขาให้มาก โดยเฉพาะเด็กๆ เพราะเป็นจังหวะดี และโดดเด่นเรื่องการเรียนการศึกษาของเขานะคะ นอกนั้นไม่มีอะไรเนาะ เป็นไพ่เบื่อๆเซ็งๆเฉยๆนะจ๊ะ ระวังหน้ามืดนิดนึงนะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ประตูงานเปิด หนึ่ง สอง สาม ประตูงานเปิด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง สาม ประตูเงินเปิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประตูรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครึ่งครึ่งกลางๆ สัปดาห์นี้ให้โฟกัสเรื่องงานกับโฟกัสเรื่องเงินเนาะ ความรักเนี่ย ถ้ามันไม่ดีเราก็ต้องพูดเพราะๆเอาอกเอาใจกันสักนิดนึง หรือปล่อยปัญหาไปก่อนก็ได้เนาะ อย่าไปบังคับบีบคั้นอะไรในช่วงนี้นะคะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้เอาไพ่ไปไหนดี เอาไพ่ The World ความสุข นะคะ บางคนเนี่ยชีวิตสุขสบายดีแล้วก็ทำตัวเองให้เดือดร้อนนะ ไม่รู้จะทำตัวเองให้เดือดร้อนเรื่องไหน ไพ่สังคมเนี่ยบางทีเนี่ยอย่าเห็นกับคนนอกบ้านดีกว่าคนในบ้านนะ นะคะ บางคนมีความสุขกับการได้ไปอยู่กับคนนอกบ้าน แต่พอถึงเวลาลืมไปว่าสุดท้ายแล้วก็คนในบ้านนี่แหละที่อยู่ดูแลเราตอนบั้นปลาย นะจ๊ะ นะ โทนเป็นโทนเขียว โทนเขียว โทนฟ้านะคะ การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ถือศีลห้า นะคะ ไม่ขโมยใคร ไม่เอาเปรียบใคร ไม่พูดว่าร้ายใคร หรือไปบวชไปถือศีล สวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้านได้นะคะ ทำบุญกับคนที่ประสบปัญหา ภัยอยู่ในช่วงนี้ยารักษาโรคหรือเงินหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะดูเลขก่อนนะ อยู่เป็นเพื่อนพี่หวาน จนวินาทีสุดท้ายนะ บางคนน่ะ ขอบคุณมาก อืม เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง และ สามจ้ะ สัปดาห์นี้สวดมนต์เป็นสื่อ จะเสริมดวงเรื่องโชคนะ หรืออาจจะได้คนช่วยเหลือ ขอให้โชคดีจ้ะ อย่าเล่นเยอะนะ